สวัสดีครับผม สาวอีสาน สาวอีสานหัวหน้ามาสวัสดีพี่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
สาวอีสานเงยขึ้นมาดีๆแม่
นี่เห็นอยู่
วันนี้พี่เขามา เหมือนนะครับมาตามนัดตั้งแต่บ่าวเหนือจำจำคลิปได้โอ้ถ่ายนั้นมากๆเลย
เกือบสองเดือนอะ
เกือบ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 สองเดือนที่บ่าวเหนือว่า เดี๋ยวแม่บ่าวเหนือส่งของมาเดี๋ยวบ่าวเหนือ
ในช่วงนี้
เออในช่วงในในช่วงที่นี่ครับวิกฤตเนี่ยนะ
อืม
ที่ประเทศไทยเขานี่ก็เป็นห้องเนี่ยก็เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิว
เอาเห็นหน้าสาวอีสานสาวอีสาน
อืม
เออเออใช่ไหม บ่าวเหนือก็เลยได้ของแล้ว
บ่าวเหนือกับสาวอีสานเคยบอกว่าลองดูว่าให้แม่ส่งของจากประเทศไทยมาเกาหลีใต้ช่วงนี้จะใช้เวลานานเท่าไหร่จะถึงหรือไม่ถึง
อืม อืมแม่นอยู่ เดี๋ยวนี้
แล้วของที่บ่าวเหนือสาวอีสานส่งมาน่ะจะผ่านหมดหรือไม่มาดูกันเนาะ
อืมแม่นอยู่
แต่ข้างหน้าใบเนี่ยจะใบส่งของที่เขาถามเขาว่าข้างในนี่มีอะไร แม่บ่าวเหนือก็เขียนมาปกตินะมีเสื้อผ้าพริกป่นตะไคร้แห้งข่าอบแห้ง ใบมะกรูดอบแห้งจ้ะ
แม่บ่าวเหนือส่งวันที่นะสาวอีสาน
ส่งวันที่สิบแปดมีนาหกสิบสาม
สิบแปดมีนาหกสิบสาม
อืม
วันนี้วันที่หก
หกพฤษภา
หกพฤษภานะครับที่ไทยเดี๋ยวนี้เออ
หกหรือห้าหกเดี๋ยว
วันที่หก
มื้อนี้วันที่หกเดี๋ยว
วันที่หก
อืม
แม่นสามวันที่หกอืมอืม
อืม
วันที่หกพฤษภาหกสามโอ้โหเกือบเกือบสองเดือน
เกือบสองเดือนแล้วค่ะ
แต่พวกพี่ก็เห็นนี่ พวกพี่ก็อาจจะหัวเราะละ
ดูสภาพกล่องซะก่อน
แต่ บ่าวเหนือก็ดีใจและยอมรับ เพราะว่านี่ส่งไปรษณีย์ตำบลบ่าวเหนือที่บ่าวเหนืออยู่นะครับอยู่จังอืมเดี๋ยวบอกบอกอะเดี๋ยวพี่เอานี่เนาะ
อืม คือมันใช้เวลานานเกินเมื่อเช้านี่ไปรษณีย์โทรมาหาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าอ่ะ
นานเกิน อืม
ไปรษณีย์โทรถามว่านี่ใช่อูดหรือเปล่าอยู่ที่อยู่ตามนี่ใช่หรือเปล่าของส่งมาอืม
เออใช่ ใช่ชื่อบ่าวเหนือเออของส่งมาเนี่ย
เกือบสองเดือนแล้วนะยังอยู่ที่อยู่เดิมหรือเปล่าไปรษณีย์ถามแบบนี้เลยเลยจ้ะ
แล้ววันนี้เป็นวันหยุดบ่าวเหนือสายสารก่อเท่าแกมาส่งนี่ครับนี่นะน้อง
ไอ้
ฮะ
มันแปลกทุกครั้งไม่ได้ที่สแตมป์แบบซี่มันบอก
มารู้เอานี่สแตมป์ราชการที่สิบครับโอ้ติดมาอย่างเยอะเลย
มันส่งไปรษณีย์แบบใหม่จ้ะ
สิบห้าบาท อี เอ็ม เอส นะขณะนี้ส่ง อี เอ็ม เอสเกือบสองเดือนแต่ต้องยอมรับแล้วครับนี่ไม่ได้โทษไปรษณีย์ไทยเลยคือเบา
อืม บ่ได้โทษไปรษณีย์ไทยบ่ได้โทษไปรษณีย์เกาหลีจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงวิกฤต
อืม ช่วงนี้ยงวิกฤตครับโอ้
อืม ดูกองสะก่อนจ้ะ
แต่ถ้าส่งในตัวเมืองก็ไม่ได้โทษเนาะเขาเป็นตำบลเล็กๆเนาะสาวสารให้จะมีเครื่องหนึ่งก็เรียกว่าเครื่องก็เครื่องแท็บหรือว่าเครื่องสกีนี่เป็นเชือกนะ
อืม อืม
อันนั้นก็ป้าผมก็เปิ้นกับประเทศไทยก็อาจจะแบบนี่ใส่แต่ถ้าส่งในจังหวัดนี่ประจำอย่างว่าตับเชือกมันอย่างดีสาวสารเนาะแต่นี่ส่งในตำบลแต่ก็หน้าเบาเหนือนะครับผมส่งแต่ใช้เชือกฟางครับ
ดูจากสภาพกล่องเขาก็ต้องทำใจนิดนึงจ้ะเพราะว่ากลัวมันจะมาถึงเกาหลีอีก
เละ
แล้วมันติดอยู่สุวรรณภูมิเลยจ้ะเพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานจะเช็คของไว้ถึงไหนส่งออกประเทศไทยหรือยังติดอยู่สุวรรณภูมินี่เกือบเดือนกว่าเพิ่งจะมาถึงนี่เกือบสองเดือน
เดือนกว่า อืม นะครับในหมุนกองให้อันนี้เชือกฟางนี่เพิ่นใส่แล้วก็หิ้วกันมาจนขาดแล้วสาวสารย้ำทันเบาหนึ่งทันได้แค่นะเอาเกียร์มาส่งให้เดี๋ยวนี้แล้วครับนี่นะ
อืม
วันนี้เป็นวันหยุดวันเกิดสารวันเดี๋ยวหมุนกองให้จนจนเละครับเห็นเห็นอันนี้จนเละพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ คุณน่ะ แต่เชือกฟางนี่มันคมนะสาวสารเนาะ
อืม
แต่ส่งอีเวสราคาส่งเท่าไหร่ก็สาวสารบอกพี่กันนะ
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาท กี่กิโลน่ะ
เก้ากิโลกว่า
เก้ากิโลกว่ามาดูข้างในครับว่า อย่างวะ
บางคนถ้าแบบเขาไม่ได้ใช้สิ่งที่จำเป็นก็ซื้อในเกาหลีก็ได้จ้ะแต่สำหรับบ่าวเหนือสาวอีสาน
อืมแม่นดู
สองพันห้าร้อย บาทนี่ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าสาวอีสานต้องรับยาจากโรงพยาบาลก็เลยส่งมาพร้อมกันเลย
อืมก็เลยสั่ง
นานๆจะส่งครั้ง
ก็เลยสั่งแม่บ่าวเหนือสั่งเนี่ยพริกป่นเน
อืม
สั่งเสื้อผ้าบ่เหนือก็สั่งเสื้อผ้าไปใส่แล้วก็สั่งสั่งก็สั่งครีม ครีมเนี่ยครับครีมแตงโมครีมอย่างนี้นะเนาะที่มันฮิตอยู่เนี่ยเนาะแต่ถ้าไปซื้อร้านไทยนี่กล่องอะไรก็สาว
อืม หมื่นเก้าหมื่นแปดหมื่นเก้าเนี่ยนะ
ตกกล่องละห้าร้อยบาทไทยเอาเอา
อืม
ง่ายๆเลยเนาะกล่องละห้าบาทห้าร้อยบาทไทยสาวอีสานสั่งมากี่กล่องเนี่ยมาดูกันกล่องนึงมีกี่ถุง
อืม หกถุงจ้ะ
หกถุงมามาดูกันโอ้แต่พี่เฮ้ย บ่าวเหนือว่าโชคดีมากเลยที่ไปรษณีย์เปิ่นเบาขวางเนาะแต่ก็สงสารไปรษณีย์ทั้งไปรษณีย์ไทยแล้วก็ไปรษณีย์เกาหลีนะครับ
อืม แต่ไปรษณีย์เกาหลีถ้ามันเป็นกล่องใหญ่ขนาดนี้เขาก็ใช้รถตู้หรือว่ารถบรรทุกมาส่งอยู่จ้ะอืมแต่ถ้ากล่องเล็กๆเขาจะใช้มอไซค์
เออ เดี๋ยวบั อันนี้อาจจะเป็นรถตู้หรือว่าอย่างไรเขาไม่ได้เห็นเพราะว่าโทรมาตั้งแต่เจ็ดเจ็ดโมงเช้าบางเหนือยังมาตื่นเลยเนาะ
อืม เจ็ดโมงอ่ะ
โอ้แต่นี่ของนี่ดีอยู่ได้สาวสารเลย หรือว่าอาจจะอย่างก็พันพระเทพเขามาอีกว่าเฮ้ยมันขาดไหล
อาจจะเมียนแหละเรา แกอาจจะติดอยู่ไปรษณีย์อยู่นี่เขตบ้านเขาเนี่ย
อืม ถ้าพี่เขาจำคลิปได้เบาเหนือเคยทายว่า เดี๋ยวถ้าของเบาเหนือมาถึงเบาเหนือจะมารีวิวให้ดูมาสาวสาร
มาทายว่ามันจะมาถึงหรือเปล่า
จะมาทาย ให้สาวสารเปิดดูอาร์ต เละวันบ่สาวสาร
บเละ
อันนี้ยัง
แต่เขาที่จริงถึงแม่กล้องยังบ่บุบถ้ามาถึงเกาหลีเขาก็จะแกะกล่องเขาก่อนรอบนึงเพราะว่าเขาจะตรวจเช็คว่ามีของผิดกฎหมายหรือเปล่าอืม
เออแล้วก็สองอาจจะมีเนื้อวัวเนื้ออย่างที่น้ำ
อืมถ้าเป็นเนื้อสัตว์ส่วนมากเขาจะทิ้งนะ
เออเพราะว่านำพาหรือก็นำพาเชื้อโรค
อืม อืม
หรือว่านำพาแมลงอย่างเข้ามาบ่ได้ เปิดนี่ใบมะกรูดนะครับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดถ้าซื้อร้านไทยกี่บาทในสาวสารบอกพี่กันนะ
เป็นห้าหมื่นวอนพุ่นละ
บางครั้งพี่เขาดูคลิปมันโอ้ไม่น่าจะซื้อเลยหมดตั้งสองพันห้าไงเนาะ
อืม อืมซื้อในเกาหลีก็ได้
ซื้อในเกาหลีก็ได้แต่อันนี้นี่ ถ้าคิดเป็นเงินเกาหลีที่เขาเปิดขายนะอาจจะห้าหมื่นเลยนะเนี่ย
อืม
ห้าหมื่นกับพันห้าแล้วครับนี่นะ
เพราะมันถุงถุงน้อยเดียวเขาจะขายอยู่แค่เขาจะขายอยู่ราคาประมาณสี่พันวอนน่ะ
สี่พันวอน
อืม
กำหนึ่ง
อืมน้อยนึงนิดนึงอืม
กำหนึ่งครับกำหนึ่งสี่พันวอนนี่ประมาณห้าหมื่นเนาะสาวสารเนาะ
แต่นี่เกินพิกัดจ้ะ
นี่ฮะ
แม่บ่าวเหนือส่งมาสาวอีสานสั่งแค่ขวดเดียวน่ะแป้งแค
มีหลายกะ
สี่ขวดเหรอ
ป๊าดสี่คนอยู่ไหนอยู่นี่อีกป๊า
อืม
ด สี่ขวด วันนี้คือแปลงที่สาวสาร
แบนเล็บแทบ
เอ้าแม่นมันสูตรออนหมดหรอสาวสาร ฮะ
อันอย่างก็สาวอีสานบอกแม่ส่งมาแค่ขวดเดียวจ้ะเพราะว่าสั่งไปรษณีย์เกาหลีนี่นะ
อืม
ขอแป้งแค่สีฟ้าค่ะถ้าบ่เบียมีไหมกับแป้งแค่สีชมพูกับสีม่วงอะจ้ะเขาส่งมาให้
อืมขอเอามาหมดเลยสาวสารเอากล่องลงไปบัง เอาลง เออนะคุณนะอันนี้อย่างนี้
เสื้อผ้า
มีอย่างอีกนะ โอ้นี่เนาะพริกป่นมาแล้วครับพริกป่นทานด้วยสาวสารพริกป่นนี่ก็ประมาณ กิโลละสองกิโลเลยสาวสารนี่สองกิโลเนาะ
สองโลคนละหลาย
สองโลครับพริกป่นนี่ถ้าซื้อร้านไทยก็แพง
ร่างไทยมันก็ถุงนิดเดียวกัน
แป้งแค่นี่สาวสารซื้อเนี่ยนะแป้ง
อันนั้นแปดพันวอน
แป้งแค่แบบนี้ถ้าร้านไทยถ้าจะหมื่นหมื่นหกพนละเนี่ย
เกือบสองหมื่นอ่ะ
เกือบสองหมื่นครับนี่นะสองหมื่นสี่กระปุกกับแปดหมื่นแปดสามยี่สี่อีกสองพันครับนี่นะ
อืม อืม อืม
เฉพาะแป้งนี่เป็นเงินไทยเขาถ้าซื้อในเกาหลีสองพัน พริกอีกพันห้าเนาะ
อืม
มันปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้วแมนบอก
นั่นแหละ แบบสำหรับบ้านในสายสารถือว่าคุ้ม
ถือว่าคุ้มครับ
นี่ตะไคร้
ตะไคร้อีกตะไคร้นี่อีกประมาณสักพันหนึ่งเอา
อันนี้
ถ้าซื้อในเกาหลี
อันนี้ข่า
คาแห้งนี่ก็ อีกพันหนึ่งเอา
อืม
ถ้าซื้อในเกาหลีเปิดทีมสาวสัน
อันนี้ครีมกันแดดแตงโมจ้ะ
แต่บ้านเรานี่ถุงสามสิบเก้าบาทสาวสันเลย
อืม
ถุงสามสิบเก้าแม่บ่าวเหนือซื้อมาให้ประมาณ
อยู่ในเกาหลี
ห้าสิบถุง
อยู่ในเกาหลีถูกถุงละสามพันห้าร้อยวอน
สามพันก็ถุงละร้อย
อืมสามเท่าอ่ะมันสามเท่า
ถุงละ อืมถุงละร้อยแต่ของไทยเขาสามสี่สิบบาท
อืม
นะครับมันก็แม่บ่าวเหนือสั่งประมาณในนี่ประมาณสักห้าสิบในกระสอบสารนี่
พูดถึงนะสำหรับบ้านในสายสามมันคุ้มจ้ะ
อืม
อันนี้เป็นยาไทยยาแก้ไข้ยาแค่อย่างทั่วไปเลยจ้ะ
ยาแก้แพ้ ยาไมไมไมซินยาแก้เจ็บคอสสารไอดีแล้วก็เป็นยาพาราครับ
อืม
เป็นส้มมากกับยาหม่อง
อืม
แล้วก็นี่ครับ
อันนี้เป็นยาโรงพยาบาลของสาวอีสานเนี่ยคือเป็น
อันนี้คือ
จุดหลักที่ต้องส่งของมาเลย
เออจุดลัดคือต้องส่งเนี่ยครับสองอย่างนี้มาให้สาวสารเพราะว่าเป็นยาฮอร์โมนเนาะ
อันนี้เป็นยาฮอร์โมนที่บ้านเหนือสาวที่บ้าที่สาวอีสานว่าเป็นประจำเดือนนะจ๊ะ
เออ เออ
แล้วอันนี้เป็นยาบำรุงกระดูก
นี่ครับสาวสารต้องกินนะนี่
อืม อืม
ต้องกินนี่เป็นประจำขาดมาได้เลยนะสาวสารก็เลยต้องส่งยานี่มาก็เลยต้องส่งของมาอีก
อืม
แล้วก็
นี่ส่วนมากเป็นเสื้อผ้า
อืม
นี่เป็นเสื้อผ้าเหมือนกันจ้ะ
เป็นเสื้อผ้าแหละ
อืม
วันนี้เนาะสาวสารเนาะ
เพราะว่าเสื้อผ้าสาวอีสานนะอย่างก็ เสื้อเก่าๆปีที่ผ่านๆมาน่ะจ้ะปีนี้บ้านเหนือสาวอีสานเก็บเสื้อผ้าทิ้งเยอะมาก
อืมแม่นอยู่
อืม ก็เลยอยากใส่เสื้อผ้าไทยก็เลย สั่งให้แม่ซื้อมาให้ นี่เป็นเสื้อผ้าหมดเลยจากกางเกง
อันนี้ ผมเป็นกางเกงเสื้อผ้า
อืม
นี่กางเกงเบ้าเนื้อแหละ
อืม
นี่เป็นเสื้อผ้าเป็นกางเกงครับ
อันนี้เป็นยัน <laughs> แม่ฝากมา
โอ้ยัน นะครับแม่บ่าวเหนือก็จะเป็นห่วงลูกแบบนี้ครับเอายันแล้วอย่างมา คือให้เป็นปกป้องรักษาคุ้มครองเขาแหละน้องสาวสารเนาะ
แต่บ่ฮู้ว่าแม่ได้ส่งปลาแห้งมาหรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วแม่บอกจะเอาปลาแห้งใส่กล่องมาด้วย
อืม
ถ้าบ่มีปลาถ้าแม่ส่งมาบ่มีก็คือเขาบ่ให้ผ่านจ้ะ
คือตอนเดี๋ยวถ่ายคลิปปั๊บก็บ่าวเหนือจะลองโทรไปถามแม่บ่าวเหนือก่อนว่าได้ส่งได้ส่งป่าส่งอย่างมาบอกแต่กอง
อืม เราลองโทรถามอันนี้ก็ได้ <laughs> แม่ครับมึง
แต่แต่กองนี่บอกได้เลยว่าเละตุ่มเป๊ะเลยนะสาวสารเนาะโทรศัพท์บ่าวเหนืออยู่ไหน
อืม เพราะ คุณนะเพราะว่าเขาจะแกะดูก่อนจ้ะถ้าเป็นเนื้อสัตว์ส่วนมากบางครั้ง
แล้วเดี๋ยวก็โทรเอาได้ก็ดูหืม
อืมบางครั้งเขาจะบ่ให้ผ่านเนื้อสัตว์อะจ้ะ
แม่นอยู่เพราะว่าเพิ่นเนาะกลัวน้ำเชื้อโรค
อืมเพราะว่ายิ่งมันเป็นวิกฤตแบบนี้จ้ะอืม
ถ้าพูด เหมือนเนี่ยก็น้ำมอดเนี่ยเป็นมอดที่ว่าอย่างก็น่ะเป็นเป็นสัตว์แมลงที่มันเป็นไข่เป็นอย่างนั้นน่ะเกิดออกมาติดนี่น้ำนี่เนาะสาวๆเนาะแต่ก็เนี่ยครับที่ส่งมาที่ต้องส่งมาก็คือยาของชาวอีสานเนี่ยก็เลยต้องห่วงหมู่นี้ส่งหมู่นี้มาพร้อมแต่ส่งของหมดนี่นานมากๆเนาะแต่ก็ดีใจที่ได้ครับ
อืม อืมอืม อืม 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 เกือบสองเดือน อืม
ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนแม่บ่าวเหนือก็ว่าลูกติดตามไปรษณีย์แล้วบ่
อืม
บ่าวเหนือก็ว่าเขาก็ต้องยอมรับเขาก็ว่าแม่มันเป็นช่วงโควิดแบบช่วงโรคแบบนี้นี่เนาะ
ถ้ามันถึงก็ดีบ่ถึงก็แล้วไป
อืมไม่ถึงก็แล้วไปก็ถือว่าต้องทำใจอืม
บ่าวเหนือสายอีสานก็คิดแล้วจ้ะว่า บ่ถึงก็บ่เป็นหยังเพราะว่ายาสาวอีสานน่ะไปเอาโรงพยาบาลอีกรอบนึงเขาก็ให้เหมือนเดิมจ้ะ
แม่เหรอหน้าบ่าวเหนือทำงานอยู่ไปรษณีย์ก็เราก็เตือนนะครับว่า
ช่วงนี้บ่ต้องรีบส่ง
ช่วงนี้ไปรษณีย์ไม่ค่อยมีใครส่งของออกนอกประเทศเลย
อืม
ขนาดในประเทศไทยก็ยังไม่เกือบไม่มีเลยมีแต่ส่งเคอรี่
อืม อืม
นะเนาะส่งเคอรี่อะไรอย่างกันไปรษณีย์ตัวนี้ไม่ค่อยมีใครส่งของแม่บ่าวเหนือก็ว่ามันก็มีความจำเป็นเพราะจะได้ส่งยานี่แหละครับได้ส่งยาก็เลยว่าลองส่งมาเลย
อืม อืม
แม่แม่บ่าวเหนือก็เลยส่งมาหมดกัน สองพันห้าร้อย นี่พี่น้องเอ้ยบ่าวเหนือก็รุ่นรุ่น
อืม
ว่าถ้ามันบ่ได้ก็เอาเงิน สองพันห้าร้อย ทิ่มแต่ถ้ามันเข้ามาได้ก็คือว่าคุ้มค่าเลยนะครับเงินกับ สองพันห้าร้อย แค่ครับถ้าไปซื้อในร้านเการ้านไทยเขาก็เขาก็ต้องยอมรับเนี่ยก็มันมายากนี่เนาะสาวๆเนาะเฉพาะแป้งนี่ถ้าเป็นหิ้วมาก็ตัวตกกิโลไปเกือบสองกิโลแล้วครับ
อืม กิโลนึงเพิ่นก็คิดกิโลละหมื่นสามจ้ะ
เออ กิโลละหมื่นสามกิโลละสองสอง
แต่กิโลละ สี่สี่ร้อย
อืมหมื่นฮะ
เกือบสี่ร้อยจ้ะ
หมื่นหนึ่งกับสามสองร้อยสองสองร้อยสองร้อยกว่า
อืมสองร้อยกว่าจ้ะ
สองร้อยกว่าครับนี่นะเฉพาะแป้งนี่เฉพาะ
ค่าหิ้วเลยจ้ะอืม
ค่าหิ้วนะครับ ค่าหิ้วก็สองร้อยกว่าแล้วมาหิ้วพวกนี้อีกเก้ากิโลต่อเดือนสารได้ถ้าจ้างมันหิ้วมา
อืม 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 นั่นล่ะก็ก็ก็เกือบแสน
มันก็ อืมเกือบเกือบแสน
แสนหนึ่งกับสองพันห้าจ้ะ
สองพันห้าครับ
ยังแพงกว่าไปรษณีย์อีกนะบางเจ้าอืมก็ถือว่าคุ้มอยู่จ้ะ
อืม อืม
อืม
นะครับคนนี้ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
อืม
ก็มาทายบอกพี่เขาว่า
ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้ถ้าเราบ่ทันมีเหตุจำเป็นสำหรับอยู่ในเกาหลีใต้จะจากทางยุโรปนี่บ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่แน่ใจ
อืมแม่นอยู่ครับ อืม
ถ้าสำหรับในเกาหลีใต้ถ้ายังบ่จำเป็นเราบ่ได้ใช้เอกสารบ่ได้ใช้ยาด่วน ช่วงนี้อย่าเพิ่งส่งของทางไปรษณีย์จ้ะ
แม่นอยู่เพราะว่ามันจะไปติด
อืม อืม
เพราะว่าเที่ยวบินหรืออย่างอาจจะอาจจะไม่บินตามปกติเนาะ
เพราะว่าเที่ยวบินก็มีน้อยลงจ้ะ อันนี้ก็คือส่งทางอากาศ อี เอ็ม เอส เด้จ้ะบ่แม่นส่งทางเรือก็ยังตั้งเกือบตั้งสองเดือน
แม่นอยู่ <coughs> โอ้
ถ้าสามารถเลื่อนไปได้ก็เลื่อนไปส่งก่อนเนาะอืม
แม่นอยู่ครับอันนี้ก็บางครั้งพี่ๆเขาถามมาเนาะสาวๆเนาะ
อืม
ว่าส่งส่งของช่วงนี้ได้ไหม
อืม เพราะว่ามีถามมาในเพจบ่าวเหนือสาวอีสานถามมาในคอมเมนต์เยอะมากจ้ะ
บางคนจะส่งกล้วยสุกหรือก็แม่นก็มะม่วงสุกมะม่วงโกนเออนะไม่
มากวนอืม เพราะว่าบางคนเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานเห็นว่าพอดีมะม่วงเยอะกวนมะม่วงอยากส่งไปให้น้องชายอยู่เกาหลีกินจ้าว่าซั่นสามารถส่งได้หรือเปล่าช่วงนี้บ่าวเหนือสาวอีสานก็เลยตอบไปว่าเดี๋ยวรอดูของบ่าวเหนือสาวอีสานก่อนนะคะว่ามันจะถึงหรือเปล่า
ให้น้องอ๋อมันเป็นห่วงเนาะ แม่นอยู่
ถ้าถึงเดี๋ยวจะมารีวิวถ่ายคลิปให้ดูแล้วใช้เวลานานหรือเปล่า
อืมแม่นอยู่
สรุปแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือนจ้ะอืม
เกือบสองเดือนครับยังอีกกี่วันเนาะยังอีก
ประมาณสิบวันอืม
เก้าวันสิบวันจะครบสองเดือนนะครับ
อืม
แต่ก็คุ้มค่านะครับใบมะกรูดโอ้โห
อืม แต่ถ้าเป็นไปได้ยังไม่ได้เร่งรีบยังไม่จำเป็นถ้าให้บ่าวเหนือสาวอีสานแนะนำมาช่วงนี้เลื่อนไปก่อนจ้ะอย่าเพิ่งส่งของมาเนาะอืม
แม่ ครับติดตามคลิปหน้านะครับวันเดอร์ซันก็มาเผยแพร่คลิปเนาะสารเนาะมาบอกกล่าวกัน
อืม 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 มาบอกบอกต่อจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนอืม
อืม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจบรรเทาสารน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนาะฝากคลิปด้วยนะครับรักษาสุขภาพทุกคนเนาะ
อืม ดูแลสุขภาพกันทุกคนจะพระคุ้มครองทุกคนอยู่รอดปลอดภัยเหมือนกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานสู้ไปด้วยกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับผม